เสื้อตัวนี้อีกแล้วน้องอาเซียงนี่ส่งสิมักเสื้อตัวนี้แฮง
มักแฮง
<laughs> รู้สึกโคตรฮ้อนเอื้อยบอกให้มาแต่เช้าพ่อจะไปไสมา
ไปแล้วรถมา
ถ้ารถพ่อจะไปตลาดมาเราก็เลยเอารถมา
รู้สึกโคตรเท่
<laughs> รู้สึกโกรธเทวจันเกาเหียน
ของ เซนนี้ เออมันนานะ ใจ
สองน้องเสียเส้น <laughs> บัดสิว่าสองน้องเสียเส้นว่าซั่น
โอ้
<laughs> เอ้ยฟาร์มบ่จงแล้วไปมาแล้วเอ้ยฟาร์มก็กินหมดแล้วเด้เอ้ยฟาร์มเอามากินหมดแล้ว มายังตอนนี้เอ้ยฟาร์มทำใจได้แล้ว <laughs> เป็นยัง
ท้าพอน้องเซงเอารถหาน้องเซงเขาเข้ามา
เสื้อตัวนี้อีกแล้วน้องอาเซียงนี่ส่งสิมักเสื้อตัวนี้แฮง
มักแฮง มักแฮง
<laughs> มันแห้ง มันแห้งหรือมักแห้ง
ได้เดือนหนึ่งแล้ว 2 เดือน
บ่ท่ามากก็ได้แล้วเอ่ยบอกว่าให้เจ้าเอาเลย
เทน ใครฮู้ใครบอกเอามาแล้วเอาไปโดนหมดเอ้ยมันทันใจเลย
แท้เอากลับไป <laughs> เอากลับไป เอ่ยฟาร์มทำใจได้แล้วเอ่ยฟาร์มบ่อยากได้แล้ว เป็นจังได๋รู้สึกจังได๋แต่ละคนมื้ออื่นสิเปิดโรงเรียนแล้ว
รู้สึกตึง
<laughs> ไม่ก่อนน้องอาเซงเอาไว้ดู
รู้สึกตึง
ตึงตึงจังได แบบใดตึงเอ้ยฟาร์มบ่เข้าใจ
เออ โอ้โหเลย ทางเราซื้อบ่ฮู้ว่ามันความหมายมันเป็นอะไร
เออ <laughs> บอกซื่อๆบ่ฮู้ว่าความหมายมันเป็นจังใดเนาะมื้ออื่นเข้าโรงเรียนได้เนาะหรือว่าไปจดชื่อ
เขาเรียนแล้วดิจบซื้อมันนานแล้วเนาะ
จูเจ้าไปจดชื่อแล้ว
ยังแต่ นักเรียนเก่าบ่ทักไปจบซื้อก็ได้ไปเขาเลย
เออ
คือปีกายนี้เขามีแต่ติ๊กซื้ออยู่อันห้องของเขาไปจด
อ๋อนักเรียนเก่าบ่ทันไปจดเนาะ ไปฮอดแล้วอันเข้าห้องแล้วในอันอาจารย์อ่านชื่อแล้วก็มีคนแล้วก็โอเคแม่นบ่
แต่บ่ฮู้ว่าปีนี้เขาสิได้บ่ บ่
แดดโคตรฮ้อนเลยมาได้จังได๋ เอื้อยอยู่ในนี้เอื้อยยังรู้สึกโคตรฮ้อนเอื้อยบอกให้มาแต่เช้าพ่อจะไปไสมา
ไปแล้วรถมา
ถ้ารถพ่อจะไปตลาดมาเราก็เลยเอารถมา นาลาเด้เป็นจังได
ไปนะ
ตึงตึงคือน้องอาเซ็งหรือบ่ตึง
รู้สึกโคตรเท่
<laughs> ຮູ້ສຶກໂຄດເທ່ວ່າຊັ້ນ ເຂົ້າໂຮງຮຽນ ຊິໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວບັດນີ້ ຄົນໜຶ່ງເທ່ ຄົນໜຶ່ງຕຶງ ພາກັນອົບຜິວຕິນີ້ ມື້ອື່ນຊິໄປໂຮງຮຽນແລ້ວອົບຜິວຕິ <laughs> ໝວກກໍໃສ່ ອັນໝວກຂອງເສື້ອຫັ້ນກໍໃສ່ ອັນນີ້ກໍທາງຕົວໃນກໍເປັນເສື້ອແຂນຍາວ ตัวนอกก็เป็นเสื้อแขนยาว โส้งขายาวใส่ โอ้โห ใส่ผ้าอีก เต็มสุด น้องอาเซ็งเด้บ่ใส่บ่
บ่ได้ใส่
แดดโคตรฮ้อนเลยเนาะ จุเจ้าสิไปไสต่อนี่ ตั้งใจมาเล่นนำเอื้อย หรือว่าสิไปในเมืองอีก
ຄັນຖ້າວ່າເຮົາຊິເຮັດຫຍັງກິນແລ້ວກະເຮົາໄປຊື້ມາ ໄປຊື້ແລ້ວກະໄປຊື້ກະເປົາໃຫ້ນ້ອງແສງແລ້ວກັນເນາະ.
ເອີ ເອົາ ນ້ອງເຊັງຍັງບໍ່ມີກະເປົາເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່
ມີຂອງເກົ່າ.
ມີແຕ່ຂອງເກົ່າ <laughs> ເຈົ້າໄດ້ຈະຊື້ໄດ້ແລ້ວ.
ຂ້ອຍບໍ່ຊື້ ຂ້ອຍຂອງເກົ່າຂ້ອຍນະ.
ເອີ ເຈົ້າເອົາຂອງເກົ່າປະຢັດເງິນເນາະ.
ກໍຍັງດີຢູ່ ແຕ່ບໍ່ເອົາໃໝ່.
ເປັນຫຍັງບໍ່ເອົາຂອງເກົ່າ ດີກໍເອົາ. ໂອ້
ຂອງໃໝ່ແລ້ວ.
ຢາກໄດ້ຂອງໃໝ່ ຢ່າເວົ້າແນວນັ້ນແມ້ ຢາກໄດ້ຂອງໃໝ່ວ່າຊັ້ນ.
ບໍ່ແມ່ນນະ.
ອັນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນະ ເອື້ອຍຊື້ມາແລ້ວ ມີແລ້ວ ຢູ່ຫຼັງບ້ານເດ້ ບໍ່ຖ້າໄປ. ຄັນຈຸເຈົ້າຊິໄປຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງອັນອື່ນແທ້ໄປ ແຕ່ວ່າໄປຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນແທ້ ເອື້ອຍຊື້ໄວ້ແລ້ວ ມີແຕ່ໄປເຮັດແລ້ວມາກິນເລີຍນີ້. ຖ້າແຕ່ພວກເຈົ້າມາຊີ້ນະ ເອື້ອຍຖ້າພວກໂດນໆ ຖ້າຈົນທຳໃຈໄດ້ແລ້ວ.
ຄັນຖ້າເຮົາບໍ່ມາເລີຍເສຍ
ຄັນຖ້າບໍ່ມານະ ບໍ່ມາກໍບໍ່ເຮັດຈັ່ງໃດ ກໍໄປນອນສະບາຍໆ ແດດຮ້ອນເດ້.
ໄ
ອັນໃຫ້ເຂົ້າໄມ້ເຈ້ຍນະ ໄປອັນເກັບສາລີ. ແດດໂຄດຮ້ອນເລີຍ ຫູເວົ້າແຕ່ຄຳດຽວ ແດດຮ້ອນ. ນ້ອງນາລາຢູ່ເຮືອນນຳໃຜ?
ນ້ອງຊາຍ.
ຊອກນ້ອງຊາຍ <laughs> ຊອກນ້ອງຊາຍຕິ. <laughs> ນ້ອງເຊັງເດຢູ່ເຮືອນນຳໃຜ? ກັບສອງນ້ອງ <laughs> ສອງນ້ອງສາວ. <laughs> ພໍ່ກັບແມ່ເຈົ້າຊິໄປໄຮ່ມື້ໃດນ້ອງອາເຊັງ? ຄລິບສຳພາດພຽວໆເລີຍເດ້ນີ້. FC ບອກວ່າອັນຄິດຮອດນ້ອງອາເຊັງວ່ານີ້ ຝາກຄວາມຄິດເຖິງໄປກັບນ້ອງຟາມ ໄປບອກນ້ອງອາເຊັງແດ່ ຄິດເຖິງເໝືອນກັນເດີ້ ຄິດເຖິງໃຜລະ?
ໂອ້ ຕຶງ.
ເປັນຫຍັງຈັ່ງໄດ້ຕຶງ? ອໍ ເອີ ມັນຄືເປັນແນວນັ້ນວະ?
ແຕ່ບໍ່ມີຄົນກົດໃຈ.
ບໍ່ມີຄົນກົດໃຈ ແລ້ວມີຄົນເບິ່ງໂຄດຫຼາຍເລີຍ ມັນເປັນຫຍັງວະ? ເອື້ອຍກໍວ່າແປກໆເນາະ. ເອີ ເຂົາກົດອັນນັ້ນບັກຫຼາຍໆ ມັນແມ່ນຫຍັງວະ? ເປັນຄືກັນນີ້ ຂອງເຈົ້າກໍເປັນ ເປັນຄືກັນໝົດເລີຍ. ຂອງເອື້ອຍຟາມຄືບໍ່ເປັນເນາະ ຂອງນ້ອງປາເຢຍກໍຄືບໍ່ເປັນວະ.
แซนด์วิช เออวันนั้นนะ ใจ
สองน้องเสียเซน <laughs> บัดสิว่าสองน้องเสียเซนว่าซั่น
โอ้
โอ้น้องอาเซงเอาแล้วเบิ่งแม่บีบจนว่าแตก <laughs> บ่ได้กินแล้วแตกหมดแล้ว มื้อวานนี้
แล้วจึงมาแล้วค่ะอย่างไร
มื้อวานนี้บอกให้มาลิ้นน้ำเอื้อยบ่มาพากันไปไส
นอนเฮือนเนาะ
ไปถ่ายรูปอยู่หน้าน่ะเห็นน่ะ
อืม เจ้านาน เดี๋ยวตอนเช้ามา
อู้เสื้อเอื้อยขาดแล้ว <laughs> อยู่ซื่อๆก็ขาดแล้ว พากันไปถ่ายเอื้อยก็เบิ่งอยู่เอื้อยก็เบิ่งอัน คือว่าแบบบ่มีคนกดใจเลย แต่ว่าคนคือเบิ่งหลายๆว่ามันคือแปลกๆแท้เอื้อยก็ยังเว้านำไอ้เพิ่นแบบนี้
มึงนานนี้ มึงแล้วอ่ะ มึงเอาโทรศัพท์จับมาแล้วเขาเห็นได้อ่ะเขาเห็นไล่ไล่ดูไปมึงน้ำหมาต่อหมาเลยเขาเห็นไล่แต่มึงก็ใจ
<laughs> นาราเฮ็ดแบบใด
บ่ฮู้ว่าจือข่อยเฮ็ดเลือกไปซะละข่อยบ่ฮู้ละ
น่าสิแม่นเป็นญ้อนนาราเฮ็ดหั้นติเนาะซั่นน่ะเนาะ
แต่อัน เมื่อคืน เอาโทรศัพท์น้องเซงเฮ็ดก็หรอก ห้องน้องมาแล้วเขาก็เบิ่งไล่ของน้องเซงเขาก็เบิ่งไล่ก็เหมือนกัน
แล้วนาราได้เฮ็ดของน้องนาราบ่ ได้เฮ็ดอยู่บ่ของเจ้าน่ะ
แบบค่อยเอาโทรศัพท์ ของน้องแซงเข้าไป TikTok ค่อยนะ
อืม
เอาค่อยเข้าไปเฮ็ดมันยัง น่าจะเฮ็ดหมดแล้วล่ะนะ ไปเฮ็ดนะ ไล่ต่อมานี่น้องแซงก็ คือกัน โทรศัพท์
คือบ่ลองไปเฮ็ดของน้องปาดาเบิ่งดู ลองไปเบิ่งดูคนเบิ่งหลายคือกันบ่
ของ น้องปาดานี่คนก็เบิ่งไล่อยู่แต่เข้ากดใจเด้เข้ากดใจไล่อยู่
อืมเบิ่งหลายแต่ว่ากดใจหลายเนาะแล้วบัดของพวกเจ้าแล้วแปลกๆเนาะคนเบิ่งโคตรหลายเลยบ่กดใจ
วิววิวทั้งคืนเองเนาะ
น่าจะแม่นปั๊มวิวบ่แม่นบ่หรือบ่แม่น เจ้าเฮ็ดแบบใดวะนั่นล่ะ
บ่ค่อยมีแต่ไปเปิดตัวอันปิดทั้งซื่อนะไปเปิดไปปิดแล้วค่อย บ่ฮู้แหละ ทุกวิธีเลยแม่แทน
แฮกเกอร์ เอื้อยฟาร์มก็ส่วนอาลีมาแดยังบ่เห็นอาลีมาเลย เฮ็ดพี่สั่งเนาะ แฮกเกอร์ไปเฮ็ดแอปตัวเองเป็นแปลกๆแล้วเอาเส้นแกซะเอ้ยว่าน่ะหมวกน่ะเอาออกซะ
ไปก็จะดีนะ ไปอ่ะ ไปเราไหมหรอวะ เออ ไอ้เซ็งไปจะล้างมาก็ใช่ไหมเฮ็ด
หึ ยังสิไปตลาดอีกอยู่แดดร้อนส่ำนี้นี่นะ
ไปเลยบ่เป็นหยังแดง ເຄີຍໄປໄປມາມາແລ້ວນະ.
มักฮ้อนๆไปตอนไหนบ่ไปไปตอนนี้โคตรฮ้อนเลย คือบ่ท้าตอนแรกอยากไป ถ้ามันเย็นก่อน
ຢ້ານຢ້ານພໍ່ຊິມີວຽກເອົາເຊົ້າລົງຕົກນະ.
โอเค ฉันก็ออกไปตลาดก่อนก็ได้สนะ
ໄປມາລະຊິມາເວດິນນະຊິມາເຮັດກິນ.
โอเค โอเค ไปมาแล้วเอ้ยฟาร์มกินหมดแล้ว <laughs> เอ้ยฟาร์มบ่จงแล้วไปมาแล้วเอ้ยฟาร์มก็กินหมดแล้วเด้เอ้ยฟาร์มเอามากินหมดแล้ว โอเค ไปเลยบ่ต้องบ้ายจากน้อยกลับมาแวะคือเก่า <laughs> โอเค ค่อยค่อยไปค่อยมาเด้อขี่รถไปในเมืองนะไปตลาดเนาะนานมาจากน้อยเอ้ยกินหมดแล้วเด้อเอ้ยบ่ท่าแล้วเด้อค่อยไปค่อยมาเด้อ